โอ้โห โอ้ สวัสดี นี่นายเป็นทหารโซเวียตหรือว่าทหารสเวนเนอร์เซียเนี่ย อ๋อ ฉันเป็นทหารสเวนเนอร์เซียเนี่ย แล้วทำไม หมวกของพวกเราทั้งสองประเทศเหมือนกันไปเลย ต่างกันแค่ตาสัญลักษณ์ ฉันไม่รู้เหมือนกันน่ะ โอเค เราเป็นเพื่อนกัน โอเคไหม โอเค เอาล่ะ ทหารโซเวียต ฉันขอลองปืนหน่อย ว่าปืนของต้นฉบับเนี่ย มันดีกว่า ของสเวนเนอร์เซียยังไง ไหนลองยิงหน่อยสิ ปืนต้นฉบับมันเป็นยังไง โอ้ ปืนต้นฉบับคล่องแคล่วดี แล้วก็ยิงรัวดี แต่ว่า ฉันคิดว่า มันเหมือนกันทุกอย่างเลย เหมือนกันหมดเลย เหมือนกันหมดเลยอ่ะ Skibidi dop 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 yes yes โอ้ไม่นะเพื่อน ฉันจะต้อง ทำให้นายรอดให้ได้ เพราะนายคือเพื่อนคนเดียวของฉัน ย่าโยนระเบิดไป Skibidi dop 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 yes yes Skibidi dop dop โอ้ย โอ้ย เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย Skibidi dop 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 yes yes Skibidi dop dop deep deep Skibidi dop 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 yes yes Skibidi dop dop dip dip Skibidi dop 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 yes yes Titan Camera กำลังจะมาถอยก่อนทุกคน Skibidi dop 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 yes yes Skibidi dop dop deep deep ยิงเลย ตูม เราชนะ มันตายหมดแล้ว เย้ เย้ ชัยชนะของทั้งสามประเทศ แต่สหรัฐอเมริกายังมีอยู่เหมือนเดิม รัฐโอไฮโอก็แตก ลิฟต์ครับ เย้ ในที่สุด เย้ เวลาผ่านมา3 ปี ไวเหมือนโกหก เฮ้ย 3 เดือนสิวะ นายจำได้ไหม ตอนนั้นน่ะ นายจำได้ไหม โอ้ ฉันจำได้ สเวนเนอร์เซีย ฉันจำได้ ตอนนั้นพวกเราสิ้นหวังกันมาก แต่ไททันคาเมล่ามา และเราก็สามารถกำจัดพวก skibidi ออกไปหมดได้ เย้